ชีวิตวิถีใหม่ ชีวิตวิถีใหม่ เป็นความท้าทายของเกษตรกร เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสวนใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอย่างท้าทายให้การเกษตรมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน เชื่อมโยงบริหารแปลงข่าวสารให้ชัด อย่างเคร่งครัดจัดสรรให้ถูกที่ เร่งรัดงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเร่งขยายพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ยกระดับศักยภาพแปลงใหญ่ ด้วยการเกษตรกรรมสมัยใหม่ ผลักดันการสร้างเกษตรมูลค่าสูงพัฒนาเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตร ผลักดันการเกษตรด้วยบิ๊กดาต้า ถูกต้องถูกใจถูกที่ถูกเวลา ยกศูนย์เรียนรู้ก้าวสู่ศูนย์พัฒนา smart farmer ต้องมาสมบูรณ์แบบครบวงจร ปรับปรุงกลไกการทำงานและขับเคลื่อน ไม่เคยลืมเลือนปัญหาเฉพาะหน้า เกษตรกรที่แบกรับภาระ แม้ผลกระทบตรงหน้าคือโควิด สิบเก้า ชีวิตวิถีใหม่ ชีวิตวิถีใหม่ เป็นความท้าทายของเกษตรกร เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสวนใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอย่างท้าทายให้การเกษตรมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะครับ ทางสถานีวิทยุอสมท Uttaradit เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เป็นประจำทุกวัน วันพุธเวลาดีเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมง อยู่กับผม เอส คมสัน หัวหน้ากลุ่มสารสนเทศการเกษตร
ค่ะและดิฉันนุ่มอังคณาไฟฝนหัวหน้ากลุ่มช่วยเหลือเกษตรกรและโครงการพิเศษสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด Uttaradit ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ยังคงอยู่เนาะเรื่องสถานการณ์โควิด
อ่าเราก็ยังคงอัด
แม้ว่า อัดในรายการที่อยู่ที่สำนักงานเราเนาะ
รายการ ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมยังไงก็ช่วงเนี้ยก็ยังพุ่งทะยานกันไปเรื่อยๆเนาะการติดโควิดไม่ว่าจะเป็นทั้งระดับประเทศเอ่ยระดับจังหวัดเอ่ยเดี๋ยวให้คุณนุชช่วยรายงานในส่วนของระดับประเทศเนาะ
ใช่ใช่ ระดับจังหวัดอ่า ค่ะ ค่ะอย่างสถานการณ์ของโรคระบาดโควิดนะคะระดับประเทศนะคะข้อมูลในวันที่
ครับ
สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ ค่ะมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายสูงมากๆแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
อืมครับ
สองร้อยสามสิบเก้า รายค่ะอ่านี่จะเป็นของทั้งทั้งประเทศ
อืมก็คือ ทางประเทศเนาะแต่จากที่ดูเนาะสองหมื่นเนี่ยคือยังไม่ลดเลย
ต่อวัน
ใช่แต่แต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือในเรื่องของผู้เสียชีวิต
ใช่ ค่ะ อ่า
ซึ่งตอนนี้เหยียบสองร้อยแล้ว
สองร้อยอัพทั้งทุกวัน
ใช่ ถือว่าสูงมากๆนะครับอันตรายมากๆเลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ อ่ายอดสะสมก็คือ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
อื
ราย แต่อย่าตกใจนะคะ
ม
หายป่วยไปแล้ว เจ็ดแสน กว่ารายค่ะ กำลังรักษาอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่ารายค่ะอันนี้จะเป็นยอดเอ่อทั้งประเทศนะคะ
ครับผม ครับ
เรามาดูบ้านเรานะคะ ข้อมูลณวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สามสิบห้า รายนะคะ สามสิบห้า รายนี่มาจากพื้นที่เสี่ยงทั้งหมด
ครับ
ยังไม่มีในพื้นที่จังหวัดเรานะคะอ่าทำให้ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายค่ะอ่าเป็นหายป่วยไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ราย แล้วก็เสียชีวิตไป สิบเอ็ด รายค่ะ
ครับผม
โอ้
ใช่แล้วก็
บ้านเราก็เสียชีวิต
เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เสียชีวิตนี้ก็พยายามก็อย่าให้เสียมากเนาะบ้านเราเนาะ
อืม
แล้วทีนี้เห็นเขาบอกว่ามีการสนามอ่าโรงพยาบาลสนามเยอะอยู่เหมือนกันเนาะบ้านเราตอนนี้เป็นหกที่ละหลักๆใหญ่ๆเลยเนาะ
แน่ ใช่ค่ะ อ่าเขาก็เปิดเพิ่มเพราะว่ารองรับเอ่อผู้ติดเชื้อที่มาจากพื้นที่เสี่ยง
ใช่
ส่วนใหญ่ที่เรายอดสูงๆนี่คือมาจากพื้นที่เสี่ยงกันทั้งนั้นเนาะในบ้านเราก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ
เนาะ แต่ ใช่ แต่ยังไงก็เขาเรียกว่าอย่าวางใจ
ใช่
เราก็ต้องควรระวังตัวใช
รักษามาตรการของจังหวัดตามอะไรนะ
่
ดีเอ็ม
อะ
เอช
ที ทีเอครับก็คือก็คือหลักๆคือยังไงก็คือเราต้องล้างมือแหละนะ
ที พีเออ่า ใช่ค่ะ
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แต่เขาบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการล้างมือด้วยสบู่
อื
เนี่ยดีที่สุดละคือก็เจลก็ดีแหละแต่ว่าล้างมือเนี่ยล้างมือเสร็จแล้วก็ค่อยเจลซับก็ได้หรือว่าไงครับ
ม อ่า อ่าสบู่มันก็พกพาลำบากหน่อยเนาะอ่าแล้วก็สวมแมสอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่แต่ก็อยาก ใช่แมสอย่างที่เราพวกเราสวมกันเนี่ยครับต้องสวมตลอดนะครับ
ใช่ค่ะ รักษาระยะห่าง
ใช่สองเมตรเมตรถึงเมตรเนี่ยขั้นต่ำนะครับ
อืม ตรวจวัดอุณหภูมิอยู่สม่ำเสมอนะคะ
ใช
จะไปไหนมาไหนก็เอ่อเราไปพื้นที่ต่างจังหวัดก็คือลงแอปพลิเคชัน
่ ใช่ครับเขาเรียกว่า
ฮักยู ดี ที
ใช่ ฮับ ยู ที ลงเพื่อว่าไว้เก็บประวัติเนาะว่าเราไปพื้นที่เสี่ยงมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่เขาจะได้ติดตามเราได้
อืม อืม
นะครับ
อ่าแล้วก็มีข่าวดีเขา
ครับ
ของอ่าโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ค่ะเขาประกาศสำหรับอ่าผู้สูงอายุกับเอ่อผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังที่ไม่ลงทะเบียน อันนี้เขามีบริการเปิด walk in เข้าไปเลยค่ะ
อื มครับครับ
พร้อมให้บริการฉีดวัคซีน คือ walk in เข้าไปฉีดได้เลยนะคะอ่าที่ศูนย์บริการวัคซีนโควิดค่ะโรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะคะ เชิญผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ กลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรัง เอ๊ะเจ็ดโรคเรื้อรังนี่มีอะไรบ้างนะคะคุณเอส
ก็จะมีเขาเห็นว่ามี
อ่า
เบา
โรคโรคระบบทางเดินหายใจ
ครับ
เรื้อรังรุนแรง โรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ โรคไตเรื้อรังระยะที่ห้า
ครับ
โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็งทุกชนิดที่อยู่ระหว่างการให้เคมีรังสีภูมิคุ้มกันบำบัด
ครับ
โรคเบาหวานสุดท้ายคือ
โรคคุมสัน <laughs> โรคอ้วนโรคอ้วน
โรคอ้วน ค่ะ แล้วก็หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์มากกว่า สิบสอง สัปดาห์นะคะ ในเขตอำเภอเมืองค่ะ เข้ารับบริการฉีดวัคซีนแบบ walk in ไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะคะ
อื
โดยแจ้งความประสงค์พร้อมขอรับบริการได้ในวันที่
ม
ฟังนะคะ สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ
ครับ
และวันที่ หก เจ็ด เก้า สิบ กันยายนนะคะ เวลา แปดโมงถึง สิบโมงค่ะ
ครับ
ณ ห้องประชุมสักทอง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชนี
อุตรดิตถ์
ชนนีอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับผมยังไงถ้าสงสัย
อืม
อาจจะต้องสอบถามโรงพยาบาลหรือว่าสาธารณสุขจังหวัดเนาะในเรื่องของวันเวลาอะไรยังไงนะครับผมแต่ยังไงก็อยากให้ทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนเนาะเพราะว่ามันเป็นภูมิสร้างภูมิคุ้มกันให้เรานะครับผม
ใช่ ใช่ อืม ใช่ค่ะ สร้างภูมิคุ้มกัน อืม
ก็แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเข็มแรกเขาจะฉีดอะไรให้นะแต่เรายังไงต้องไปขอรับดีกว่าเนาะ
อืม ใช่
ดีกว่าไม่ฉีดอะไรเลย
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ของโรคระบาดในคน
ครับ
อ่า ต่อไปที่เรารายงานเป็นประจำก็คือโรคระบาดในสัตว์ก็คือโรค
ครับ
lumpy skin ค่ะที่เกิดในโคกระบือ
ครับ
อ่า คราวก่อนเรารายงานไปอยู่ที่ อ่า ระบาดที่เจ็ดอำเภอค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เจ็ดอำเภออยู่
อืม
เอ่อ เป็นเกษตรกรได้รับความเสียหายทั้งหมด เก้าสิบหก รายนะคะ
ครับ
สัตว์ป่วยทั้งหมด สี่ร้อยสิบสอง รายค่ะ ตาย หกสิบสาม รักษาหายแล้ว เก้าสิบเอ็ด คงเหลือป่วยอยู่ สองร้อยห้าสิบแปด ตัวค่ะ
ครับ
ทางการเฝ้าระวังก็คือมีการออกประกาศ กำหนดเขตโรคระบาดทั้งจังหวัดนะคะ ห้ามไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายสัตว์หรือซากสัตว์ชนิดโคกระบือเข้าออกหรือผ่านภายในเขตโรคระบาดค่ะ เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากสัตวแพทย์เนาะ
ครับ
แจ้งเตือนให้ความรู้ป้องกัน การควบคุมโรคสถานการณ์แนะนำเกษตรกรหากพบสัตว์ป่วย ก็ให้แจ้งปศุสัตว์อำเภอ
ครับ
ได้เลยนะคะ
ครับแต่ต้องรีบแจ้งเนาะ
ใช่ค่ะ
เพื่อการลุกลามไปในฟาร์มของคุณนะครับ
อืม ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคสถานการณ์ lumpy skin นะคะ
แล้วเขามีเรื่องการฉีดวัคซีนด้วยเนาะพวกโรคเนี้ยโรคเนี้ยก็จะมีการรักษาเหมือนเหมือนโควิดเลยก็คือ
อืม อ่า ฉีดวัคซีนป้องกันป้องกันก่อนที่สัตว์จะป่วยก็คือของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ป้องกันนะครับ
ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว แปดร้อยเจ็ดสิบ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบตัวค่ะ
อืม ครับ
อืม
ก็ตอนนี้ก็คือวัคซีนก็ต้องฉีดเหมือนกันนะครับ
ใช่เหมือนคนเลยนะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ต้องฉีด
<laughs>
เพราะว่าป้องกันเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วผิวหนังมันจะขรุขระเหมือนเราเป็นฝีหนองเลยนะ
ใช่ อ่า เป็นตุ่มเป็นเหลืองแล้วก็อ่าพาสัตว์พาหนะก็คือพวกยุงเหลือบลายหากเราพบเออเอ่อโคกระบือของเราอ่ะมีโรคผิวหนังเป็นตุ่มเนี้ย
ใช่ ใช่
อันดับแรกคือต้องแยกสัตว์ที่ป่วยออกจากสัตว์ที่ปกติก่อนนะแพร่กันแบบกันการระบาด
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็ปรับภูมิทัศน์ให้สะอาด แล้วก็อากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ
ครับ
อืม อันนี้ก็จะเป็น
เนาะ
อ่าแนวทางการป้องกันเบื้องต้น
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ต่อเอ่อต่อไปอยากได้คำปรึกษาก็ติดต่อทางปศุสัตว์อำเภอหรือโทรมาที่ปศุสัตว์จังหวัด
บริษัท ครับผม
อืมให้เขาเข้าไปช่วย
ดูแลครับผม
ดูแลนะ ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นสถานการณ์ที่เกิดในคนแล้วก็โคกระบือในสัตว์นะคะเดี๋ยว
ใช่ครับที่ต้องเฝ้าระวังเนาะ
เออใช่เดี๋ยวยังไงเราขอพักฟังสาระดีๆจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันสักครู่แล้วก็กลับมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับกองทุนดีๆโครงการดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ครับผม ครับผม
ข่าวดีสำหรับเกษตรกร คนรับจ้าง ผู้ค้าขาย และพนักงานบริษัทฟังทางนี้ มีปัญหาหนี้สินโดยนำที่ดินไปจำนอง ขายฝาก หรือทำสัญญากู้เงินไว้กับเจ้าหนี้ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริการให้กู้เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน หรือซื้อที่ดินคืน หรือซื้อที่นาเช่า ให้กู้ตามหนี้ที่เป็นจริง วงเงินไม่เกิน สองล้านห้าแสนบาท เป็นหนี้นอกระบบ ยื่นเอกสารขอกู้ได้ทันที ส่วนหนี้ในระบบ หนี้ธนาคาร หนี้บริษัท ต้องมีคำพิพากษาให้ชำระหนี้ หากที่ดินถูกเจ้าหนี้ยึดไปแล้ว แต่ยังไม่เกิน ห้า ปี ก็ทำเรื่องขอซื้อที่ดินคืนได้ ประเมินรายได้ผ่านและราคาประเมินที่ดินเพียงพอ ก็สามารถไถ่ถอนที่ดินจากเจ้าหนี้รายเดิมได้เลย ติดต่อขอยื่นกู้ได้ที่ สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ธกสทุกสาขา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดตามภูมิลำเนา สอบถามเพิ่มเติม ที่สำนักบริหารกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรับเรื่องร้องเรียน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพ โทร ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ดอกน้อย ผ่อนนาน สงวนที่ดินที่ทำกินยังอยู่ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน
ค่ะกลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการนะคะ เมื่อกี้เราก็ฟังสาระดีๆคือกองทุนดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ครับ
ก็คือกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนนะคะ
ครับผม
เราไม่เพียงแต่จะช่วยแค่เกษตรกรเรายังช่วยถึงผู้ยากจนอ่าบางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ อย่างเกษตรกรเนี่ยก็คือลงทะเบียนทบกใช่ไหม
ใช่
ทะเบียนการปลูกใช่ไหมคะอย่างผู้ยากจนเงี้ยเขานับยังไง
ครับผม ดูจากอะไร ใช่ไหมอืม
อ่าผู้ยากจนนะคะ เขาก็จะผ่านการวิเคราะห์จากธกสประเมินรายรับรายจ่ายทั้งปีค่ะ ต้องมีรายรับสุทธิไม่เกิน แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท นี่เขาจะถือว่าเป็นผู้ยากจน
แต่ถ้าสูงกว่าถือว่าไม่ได้นะเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่าผู้ที่มีคุณสมบัติในการกู้ก็คือเกษตรกรหรือผู้ยากจน บิดามารดาคู่สมรสหรือบุตรของเกษตรกรหรือผู้ยากจนค่ะ
ครับ
อ่าวงเงินในการกู้นะคะ กู้อ่าเพื่อไถ่ถอนซื้อที่ดินคืน ซื้อที่นาเช่าค่ะ วงเงินสูงสุด สองล้านห้าแสนบาท
ครับ
กู้เพื่อประกอบอาชีพวงเงินสูงสุด หนึ่งแสนบาท แต่อ่าจะสงวนสิทธิ์ให้กับลูกหนี้รายเดิมค่ะ อัตราดอกเบี้ยก็ถูกมากๆร้อยละห้าต่อปี
อืม เขาบอกว่า ส่งดีเขาบอกมีรถอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ฟังเกษตรกรหรือผู้ยากจนนะคะ เป็นลูกหนี้ชั้นดีค่ะชำระหนี้ตามระยะเวลาที่กำหนด
ครับ
เขาก็จะปรับลดจากอัตราดอกเบี้ยร้อยละห้าเป็นร้อยละสี่ สาม สอง ต่ำสุดคือร้อยละสอง
ครับผม
ระยะเวลาการชำระคืนค่ะสูงสุด ยี่สิบ ปีค่ะ
อื
อ่าคุณผู้ฟังและเกษตรกรท่านใดสนใจก็ติดต่อสถานที่ใกล้บ้านท่านก็คืออันดับแรกก็คือเกษตรอำเภอ
ม ครับ
หรือจะเป็นธกสทุกสาขาที่ตามภูมิลำเนาตัวเองนะ หรือจะมาที่เราสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
อืม
ตั้งอยู่ศาลากลางชั้นสอง
ครับ
ช่วงนี้อย่าเพิ่งมา
ใช่ให้โทรมาก่อนเนาะถามเรื่องมา
อ่าฝากเบอร์โทรนะคะ
ใช่อาจจะมาถามรายละเอียดว่า
อืม
เคสอย่างเงี้ยเข้าได้ไหมถ้าเข้าได้ต้องเตรียมเอกสารอะไรมาบ้าง
อ่าจะได้มาทีเดียว
ใช่จะไม่เสียเวลาท่านด้วย
อ่าใช่ค่ะ
นะครับ
ขอฝากเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ห้า ค่ะ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ห้า ค่ะ
ครับผม
อืม นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดคร่าวๆของกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนนะคะ
ใช่ ครับแต่ก็บางบางทีเขามีคนมาฝากคำถามเหมือนกันนะเขาถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขาเป็นลูกนะครับแล้วพ่อแม่อายุเกินหกสิบไปแล้ว
อืม ค่ะ อืม อืม
แต่พ่อแม่ไปทำหนี้ไว้
อ่า ที่เขาเป็นเกษตรกรด้วย
นะครับ ใช่แล้วทีนี้เขาก็อยากจะมาขอกู้เนี่ยแต่เผอิญว่าเขามีเงินเดือนหมายถึงว่าอันนี้กู้แทนเลยนะเขามีเงินเดือนประจำอย่างเงี้ยเขาเขาสามารถเข้าโครงการได้ไหมหรือว่าเข้ากู้ได้ไหม
อืม อ่า อืม อ่า ต้องดูรายได้นะถ้าแบบว่า
อืม
เอ่อ เกิน แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทที่เขาประเมิน อ่า ก็ไม่ถือเป็นผู้ยากจน แต่ถามว่าถ้ากู้ร่วมอ่ะได้ ก็คือใช้ชื่อแม่แล้วก็กู้ร่วมกับตัวเอง
อืม อืม
ถามว่าอายุ หกสิบ ปีกู้ได้ไหม กู้ได้นะคะ คณะกรรมการเขาก็จะประเมินดูว่า อ่า ยังเป็นเกษตรกรที่มีความแข็งแรงไหม
ใช่
สามารถ อ่า ชำระหนี้ได้ไหม หรือถ้าดูแล้วสักแบบ เออ อายุเยอะละ
ใช่
เอาคนมากู้ร่วมดีไหม
ใช่เพราะบางทีคนอายุหกสิบยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะ
ใช่ใช่เผลอๆแข็งแรงกว่าเราอีกเขาทำ
มัน ใช่บางทีเขาทำกันหกสิบหกสิบห้าหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ยังไหวกันอยู่เลยเนาะ
อืม
อันนี้เขาก็ทางธกสเขาจะใช้ดุลพินิจ
ดุลพินิจอ่า
นะครับในการประเมินแล้วก็
เบื้องต้นแล้วก็เป็นคณะกรรมการของเราอ่า
ชุดใหญ่นะ
อีกทีนึง
ครับผม
ค่ะ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อคำถาม อ่า หากคุณผู้ฟังหรือ อ่า ใครเกษตรกร
สงสัย
อ่าก็
อยากสอบถาม
ใช่ค่ะ
นะครับก็มาตามที่คุณนุชบอกไปเลยเมื่อกี้นี้
อ่าหรือจะมาทางช่องทางออนไลน์ก็คือเราก็จะมีช่องทางการติดต่อก็คือทางแฟนเพจเนาะ
ใช่
อ่า คุยเฟื่องเรื่องเกษตรค่ะ กับแฟนเพจเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์
ครับ
จะมาฝากในช่องแชทหรืออะไร
ได้ถามเข้ามาได้ตลอดเลยมีจะมีคนตอบให้นะครับเรามีเจ้าหน้าที่พร้อมตอบอยู่แล้วนะครับผม
inbox ได้ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกองทุนดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ครับ
อย่างมันไม่ เอ่อ กระทรวงเราเนาะไม่ใช่มีแค่กองทุนเนาะ ยังมีโครงการดีๆอีก
ครับ
โครงการอะไรคะคุณเอส
ก็จะเป็นโครงการ ร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัยนะครับ เลือกใช้สินค้า Q หรือ Q Restaurant นะครับผม
อื ม
อันเนี้ยมันจะเป็นโครงการเราทำร่วมกับนะครับ ทางมกช
อืม
นะครับ อันนี้เราก็คือมันเป็นโครงการที่หลักๆ คือโครงการนั้นจะคือวัตถุประสงค์นะคือเขาอยากจะประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ร้านอาหารที่ใช้วัตถุดิบปลอดภัย
อืม
คำว่าวัตถุดิบปลอดภัยเนี่ยเป็นวัตถุดิบอะไรก็คือวัตถุดิบที่ใช้สินค้า Q สินค้าที่รับรองตนเอง
อืม
อย่างรับรองตนเองรับรองยังไงก็คือเรามีการสุ่มตรวจวัตถุดิบนะคือโดยใช้น้ำยาตรวจหาสารพิษ
ค่ะ อืม
แล้วก็สุ่มตรวจภายในร้านผลตรวจมาปลอดภัยแล้วถือว่าวัตถุดิบในร้านนั้นนะปลอดภัย
อืม อืม
นะครับ แต่เราจะมีการสุ่มกันทุกปีนะมีการตรวจติดตามตลอดนะครับ
จะจะเห็นว่าไม่ไม่ใช่มีแค่กระทรวงเกษตรใช่ไหมคะทำงานร่วมกับ
ใน ใช่ใช่เรามีการ บูรณาการร่วมกับระหว่างอ่าในส่วนของนอกนอกนอกกระทรวงก่อนนะ ถ้านอกกระทรวงก็จะเป็นสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วจะมีอ่าท้องถิ่นนะครับผมพวกเทศบาลอบตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม อืม
และอีกอันนึงก็คือถ้าเป็นในส่วนของกระทรวงเกษตรเราเองนะครับถ้าเป็นเกษตร ประมงปศุสัตว์ สวพ ก็คือเพราะว่าสี่หน่วยหลักๆเนี้ยเขาจะดูแลในเรื่องของมาตรฐาน
ค่ะ อืม
คือ จี เอ พี นะครับ อย่างมกชเองอ่ากรมวิชาการ
ค่ะ
จะดูเรื่อง จี เอ พี ในการออกออกออกใบรับรองนะครับ
อืม
อย่างเกษตรเกษตรประมงก็เหมือนกัน จี พี เหมือนกัน แต่ว่าประมงก็จะเป็นพวกปลาปลานะก็คือ จี เอพี
ค่ะ
Safety Level เอยแล้วก็ปศุสัตว์ก็คือปศุสัตว์โอเค
อืม
อะไรต่ออะไรเงี้ย
อืมค่ะ
อันนี้คือเขาเราจะไปออกสุ่มตรวจตามสถานที่ต่างๆนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นโครงการของร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัย เลือกใช้สินค้าคิวนะครับ อันนี้ก็ลักษณะเราจะเป็นการเหมือนการเชื่อมโยงเนาะ
ค่ะ
เชื่อมโยงคือเชื่อมโยงวัตถุดิบระหว่างเกษตรกรสู่ร้านอาหารโดยตรง เพื่อที่ส่งเสริมให้เกษตรกรเขามีรายได้ด้วย
อืม
และทางร้านเองก็มีชื่อเสียงในเรื่องของ
อ่า
อาหารปลอดภัย
อ่า
และผู้บริโภคในจังหวัดเราเองก็ได้รับประทานอาหารที่ปลอดภัยนะครับ ก็อย่างที่ผมได้ไปออกในพื้นที่เนาะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ยก็คือไปออกในพื้นที่ในส่วนของในเรื่องประชาสัมพันธ์ร้านนะครับ
อืม
ก็มีการเอาธงญี่ปุ่น
อ๋อ
สูงประมาณสองเมตรเนี่ยไปตั้งไว้ตามหน้าร้านเลยร้าน
เอ๊ะงั้นเราฝากประชาสัมพันธ์ดีไหมว่าอ่าจังหวัดเรามีร้านคิวอยู่กี่ร้าน แล้วก็มีร้านอะไรบ้างเผื่อคุณผู้ฟังฟังจากรายการเราก็อาจจะไปเลือกบริโภคร้านอาหารที่ใช้วัตถุดิบปลอดภัยเนาะแล้วก็สนับสนุนผู้ประกอบการกับเกษตรกรด้วยนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับผมอย่างร้านที่ในจังหวัดเราเลยนะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งหมดสี่สิบสองร้านนะครับผมซึ่งในสี่สิบสองร้านเนี่ยจะอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับอำเภอลับแลอำเภอตอนอำเภอท่าปาอำเภอพิชัยอำเภอพิชัยอำเภอทองแสนขันแล้วก็อำเภอน้ำปาดนะครับผม
อืม ค่ะ อ่า เราบอกได้ไหมว่าอำเภอเมืองเนี่ยมีร้านอะไรบ้างที่ผ่านร้านอาหารปลอดภัยบ้างคะ
โหมัน ครับ มันก็จะมีเยอะเยอะ
อ่า
เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
ในอำเภอเมืองเยอะเนาะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรายละเอียดเชิงลึกๆอะเดี๋ยวผมเอาไปแขวนไว้ให้ใน
อ่า
ในตัวเว็บเพจดีกว่าแต่จะมีข้อสังเกตอยู่อันนึงนะ
เว็บเพจเรา ค่ะ อืม
ถ้าคุณไปร้านไหนแล้วนะ
ค่ะ
สังเกตหน้าร้านเลยหน้าร้านจะมีป้ายธงญี่ปุ่นที่เขียนว่า
อืม
Q Restaurant ธงใหญ่ๆเลย
ค่ะ
ถ้าเห็นนั้นแสดงว่าเราได้ไปการรับรองเรียบร้อยแล้ว
อ่า
สามารถเข้าไปรับประทานอาหารด้วยความปลอดภัยได้เลยเนี้ยนะครับผม
อ่า อ่า
เพราะว่า อ่าตัว การรับรองเนี่ยนะครับเขาเราให้ถึงสามปีนะครับ
ค่ะ
รับรองให้สามปี แล้วเรามีการต่อทุกปีนะครับผมในการต่อมากมายนะครับ
ก็เหมือนแบบต่ออายุ
และ ใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเราไปต่ออายุ
ใบต่ออายุ
ใบขับขี่ใบอะไรที่เขาจะต้อง
อ่า
ต้องทำเนาะแต่คือจริงๆอ่ะเราทำงานควบคู่ไปกับทางของ อ่าสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ก็คือลักษณะคือของสาธารณสุขจังหวัดจะเป็น Clean Food Good Taste
อืม
อันนั้นน่ะเขาออกมาโดยกฎกระทรวงคือร้านไหนที่เป็นร้านอาหาร
อืม ค่ะ
จะต้องผ่าน Clean Food Good Taste ซึ่งเขามีมาตรฐานกำหนดมาประมาณ สิบห้า ข้อ
อืม
นะครับ ในเรื่องของเขาเรียกว่าสุขอนามัยต่างๆ ในภายในร้านเลยนะ
ค่ะ
แล้วพอของเราเราก็มาบูรณาการร่วมกันของเราก็มีหลักเกณฑ์การตรวจเหมือนกันอีก สิบห้า ข้อนะครับ แต่ของเราจะเน้นในเรื่องของวัตถุดิบว่าการการตั้งแต่รับวัตถุดิบขึ้นมา
อืม
เอามาทำยังไง เอามาเก็บยังไง เอามาไว้ยังไง อุณหภูมิถึงไหมอะไร การการเน่าเสีย
อืม
นะครับ จนจบเลย อันนี้จะเป็นในเรื่องของ ด้านวัตถุดิบ เราเลยทำงานบูรณาการร่วมกัน แต่โครงการเราอะ ที่เราไปทำเนี่ยก็คือเป็นโครงการที่ ไม่ไม่ได้บังคับร้านค้านะ ว่าจะต้องเข้าหรือไม่เข้า
ค่ะ
อันนี้จะอยู่กับความสมัครใจของร้านเนาะว่าร้านเนี้ย
อืม
เขาสนใจเข้าร่วมไหม ถ้าเข้าร่วมแล้วเราก็เวลาเรา ถ้าเขาผ่านจากที่เราการตรวจสอบนะ
อืม
เราก็จะเอาเขามารับป้ายรับจากท่านผู้ว่าเลยนะ
อืม
อันเนี้ยซึ่งเป็นการการันตีคล้ายๆแบบเอ้ยเขาจะได้โปรโมทร้านเขาด้วยเนาะ
ใช่
ว่าเออเนี่ยผู้ว่ารับรองนะอะไรนะอย่างเงี้ยนะครับ แต่ส่วนของอ่า Clean Food Good Taste เนี่ยคืออันนี้เขาบังคับทำอยู่แล้วต้องทำยังไงก็ต้องทำนะครับ
อืม
เราก็เลยจับมือกับสาธารณสุขเดินคู่กันไปนะครับและเห็นเขาว่าสาธารณสุขอ่ะปีหน้าเนี่ยปีหน้าเนี่ยนะเขาจะมีเริ่มมีในเรื่องของ
อ๋อค่ะ
ผู้ว่า กดไลค์นะครับ อันนี้จะเป็นการชวนชิม ระดับผู้ว่าไปชิมตรงนั้นตรงนี้นะครับ
อืม แสดงว่าถ้าผู้ว่ากดไลค์คือเราต้องตามไปชิมว่าจะอร่อยเหมือนที่ผู้ว่ากดไลค์หรือเปล่านะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อันนี้เห็นสาธารณสุขเขาเขาประสานมาเนาะอันนี้นะครับ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัยนะครับ เลือกใช้สินค้าคิวที่สำนักงานเกษตรของเรา เห็นเห็นว่าเราเป็นเกษตรนะ
ใช่
แต่ทำไมเอ๊ะไปทำเกี่ยวกับอาหารเนี่ยแหละ
ค่ะ เออวัตถุดิบใช่ป่ะ
ใช่ มันเกี่ยวกับเรื่องวัตถุดิบว่าวัตถุดิบเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงปลอดภัยแค่ไหน
ค่ะ เห็นขั้นตอนการตรวจเคยอ่านตรวจถึงเล็บเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
เล็บ เอ่อคนที่อยู่ในครัวเตรียมอาหารเลย
ใช่ ตรวจตรวจนะครับ คือตรวจเล็บ ตรวจจาน
อ้าว
หาเชื้อคอลิฟอร์มนะครับอันนี้คือที่ทำให้ท้องร่วงท้องเสียเนาะ
อืม ค่ะ
ตรวจชาอ่าตรวจเขียงตรวจทุกอย่าง
อืม
เราจะสุ่มประมาณสี่อย่างนะครับ มือ นั่นคือเล็บนะมือเขียง
ค่ะ
ภาชอ่าภาชนะแล้วก็ตัว
อืม
อ่าอาหารสำเร็จที่เขาปรุงสำเร็จแล้วเราสุ่มมานิดหน่อยนะครับผม
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นโครงการนึงนะครับแต่จะมีโครงการนึงก็คือเป็นโครงการ อ่าส่งเสริมวัตถุดิบปลอดภัยอันนี้เราจะไป ออกตรวจ
อืม
นะครับออกตรวจก็คือตามตลาดเลยนะ
ค่ะ
ว่าร้านไหน เขาขาย สินค้าปลอดภัยเราก็จะป้ายไปให้เขาไปยืนยันว่าเอ๊ะร้านเนี้ยเขาขายวัตถุดิบปลอดภัยนะ
อืม
ลูกค้าสามารถมาซื้อได้โดยจากการสังเกตป้าย
อ่าซื้อไปปรุงเองที่บ้านอ่าค่ะ
ใช่ใช่อันเนี้ยคือเราเหมือนต้นทางเลย
อ่า
อันเนี้ยสังเกตเลยครับเราพยายามสังเกตตัวคิวเนาะตัวคิวนะครับ
ค่ะ คิ้วสีเขียวนะ
ใช่คิวเขียวตามร้านค้าตามแผงเพราะว่าเราก็ออกตรวจตอนเนี้ยเราปีเนี้ยเราออกตรวจทุกอำเภอเลยนะ
อืม
เก้าอ่าเก้าอำเภอเนี่ยไปหมดทุกอำเภออย่างอย่างอำเภอเมืองเนี่ยก็แทบจะทุกตลาดละ
อืม
สังเกตไปสังเกตป้ายได้เลยนะครับว่าถ้ามีป้ายคิวก็คือเรารับประกันให้นะครับผมแต่เราก็จะทำอย่างเงี้ยต่อเนื่องตลอดเนาะ
อื
อันนี้ก็จะเป็นโครงการดีๆที่เราสำนักงานเราได้ทำกันนะครับ
ม ค่ะ ค่ะ
อย่างวันนี้เราก็จะขอ ผมขอฝากช่องทางดีกว่าเนาะช่องทางในการติดต่อสื่อสารสำหรับสำนักงานเรานะครับก็คือท่านสามารถมาที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอยู่ศาลากลางจังหวัดชั้นสองนะครับสามารถมาได้นะครับอีกอันนึงก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
Facebook นะครับออนไลน์ของเราก็คือมีเพจนะครับเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์กับ
ค่ะ คุยเฟื่อง
คุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เนาะเบอร์ศูนย์
อืม
ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ห้านะครับศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ห้าอันเนี้ยสามารถมาสอบถามเรื่องต่างๆอย่างที่คุณนุชเล่าก็ได้ถามเรื่องคิวก็ได้ถามเกี่ยวกับบริษัทได้หมดนะครับผม
อ่า ค่ะสุดท้ายนี้พวกเราขอฝากรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะคะเป็นประจำทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงค่ะทางสถานีวิทยุอสมท
ครับ
Uttaradit เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะวันนี้เราสองคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ